สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเบิ่งแม่ครัวบ้านนอก มื้อแลงแม่ครัวบ้านนอกสิกินอิหยัง แม่ครัวบ้านนอกอยากค่ะ อยากกบเนาะค่ะพี่น้อง แม่ครัวบ้านนอกต้มส้มกบค่ะ ไปเบิ่งค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะพี่น้องนั่น แม่ครัวบ้านนอกต้มส้มกบเนาะ แม่ครัวบ้านนอกก็สิต้มให้มันเปื่อยๆ เนาะค่ะพี่น้อง กบตัวบ่ใหญ่เนาะค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ กบเนาะ ก็สิย้านเด้อล่ะค่ะพี่น้อง บ่ต้องย้านเด้อค่ะ ของกินเนาะ กบ กินกบ มันเป็นอาหารของภาคอีสานเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คนกรุงเทพฯ ก็อาจสิแบบเห็นก็สิย้านเนาะ บ่ต้องย้านเด้อค่ะพี่น้อง ของกินเนาะ ของกิน แม่ครัวบ้านนอกกินกบ กินกบ กินเขียดเนาะค่ะ แต่ว่าอึ่งแม่ครัวบ้านนอกบ่กินเนาะ แม่ครัวบ้านนอกก็สิเอาอันทุบหัวสิงไคข่าลงเนาะค่ะ นะคะพี่น้อง มันก็คล้ายๆ ต้มเป็ดปลาไหลล่ะค่ะพี่น้อง ต้มปลาไหลเนาะ ต้มปลาไหลก็สิเฮ็ดจั่งซี้แหละเนาะค่ะพี่น้อง ใส่หัวสิงไคลงไป ตะไคร้ลงไปเนาะค่ะพี่น้อง แม่ครัวบ้านนอก แม่ครัวบ้านนอกให้สะอาดเรียบร้อย บ่ต้องห่วงเด้อค่ะ ล้างเกลือ ล้างน้ำบักนาวเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง สิเอาใบมะกรูดลงนะคะพี่น้อง นะคะ เกลือลงค่ะพี่น้อง นะคะ บ่มีใบบักขามเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้ามีใบบักขามก็สิแซ่บเนาะค่ะพี่น้อง แม่ครัวบ้านนอกก็สิต้มให้มันเปื่อยๆ เนาะค่ะพี่น้อง เปื่อยแบบ อันนี้เปื่อยแบบยุ่ยเลยเนาะค่ะ แต่ว่าแม่ครัวบ้านนอกสิบ่เฮ็ดแบบซั่วกบเนาะ เพราะว่าแม่ครัวบ้านนอกบ่ค่อยชอบกินแบบนั้นนะคะ แม่ครัวบ้านนอกก็สิต้มแบบนี้ แล้วแม่ครัวบ้านนอกก็สิเฮ็ดแจ่วบักพริกดิบเนาะค่ะ นะคะพี่น้อง ถ้าเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แจ่วบักพริกดิบ กินกับข้าวเหนียวมื้อแลงแซ่บ ครัวบ้านนอกก็ใส่ หัวหอมลงไปเนาะค่ะพี่น้อง หัวหอมลงไปเนาะ เติมน้ำอีกก่อนค่ะพี่น้อง ย่านมัน เติมไม่หลายค่ะ เติมหลายๆเนาะค่ะพี่น้อง ปิดฝาไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ปิดฝาไว้ ให้มัน เปื่อยๆ นะคะ ค่ะพี่น้อง คั่วบักพริกเนาะค่ะ เฮ็ดแจ่วเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดแจ่วกินกับต้มกบเนาะค่ะ พุ้น ต้มกบกำลัง พุ้นนะคะ หม้อพุ้น แม่ครัวบ้านนอกสิบีบบักนาวใส่เนาะค่ะพี่น้อง อุ้ย เปื่อยแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เปื่อยแล้วนะคะ ต้มไว้มันไว้หั่นล่ะค่ะพี่น้อง นี่พริกขั่วอยู่ค่ะพี่น้อง ตำแจ่วเนาะค่ะ คั่วให้มันสิสุกๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มันสิสุกๆจักหน่อย มันจั่งหอมค่ะพี่น้อง ครัวบ้านนอกก็สิบ่ใส่กระเทียมเนาะค่ะพี่น้อง มันเหม็น ให้มันมีแต่กลิ่นบักพริกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดือด เนาะค่ะพี่น้อง เนาะค่ะ ปิดแก๊สเนาะค่ะพี่น้อง สุกแล้ว บ่ค่ะกบแม่ครัวกำลังเดือด เปื่อยแล้วเด้อค่ะพี่น้องขามันก็เปื่อยละ เปื่อยไวอยู่ดอกค่ะ แม่ครัวบ้านนอกไปเบิ่งใบกะเพราก่อนนะคะพี่น้อง ค่ะได้ใบกะเพรามาแล้วค่ะพี่น้อง ไปเอาในตู้เย็นเนาะค่ะ แม่ครัวบ้านนอกก็สิเด็ด โหดใส่เลยเนาะค่ะพี่น้อง ล้างไว้เรียบแช่ตู้เย็นไว้ อยู่หน้าบ้านหลายๆแต่ว่าขี้คร้านไปเก็บขี้คร้านย่างไปเพราะว่าอยู่ในตู้เย็นก็มีอยู่ หอมคือกันค่ะพี่น้อง ใส่ไป แซ่บเด้อค่ะพี่น้อง ของแซ่บอยู่กับผู้มักเนาะค่ะเนาะ ผู้บ่มักกินบ่เป็นก็สิเว้ยเป็นตาย้านแท้ ว่าเนาะ บ่เป็นตาย้านดอกค่ะพี่น้องของกินเนาะ ประเทศอื่นเขาแฮ่งกินเป็นตาหน่ายกว่าเรา กบเขียด แซ่บค่ะพี่น้อง ซั่วกบซั่วเขียดเนาะบ้านเฮาภาคอีสานเฮากินอยู่แล้วค่ะพี่น้อง อาหาร ค่ะ เรียบร้อยนะคะพี่น้อง ค่ะ ซิมมาค่ะพี่น้อง มันสิแซ่บส่ำใด หอมหอมใบกะเพราค่ะพี่น้อง ปลาแซ่บคักพี่น้อง ค่ะแม่ครัวบ้านนอกก็สิตำ ปิดฝาค่ะปิดแก๊สแม่ครัวบ้านนอกสิตำแจ่วเนาะค่ะบาดนี้พี่น้อง ไปตำแจ่วนำกันค่ะตำแจ่วเนาะค่ะพี่น้อง สากนี่อาจสิบ่ละเอียดปานใดมันเป็นพริกอันนี้ค่ะเปลี่ยนสาก เอาสากหินตำนะคะพี่น้องให้มันแหลกๆ พริกมันแก่ หอมค่ะพี่น้องหอมบักพริก หอมห่วยๆ นะคะ ตำให้มันแหลกๆ ค่ะพี่น้อง ปรุงเครื่องเนาะค่ะบาดนี้ ใส่ปลาแดกนำเนาะค่ะพี่น้อง แม่ครัวบ้านนอกซื้อปลาแดกมาแล้วปลาแดกหมด ครัวบ้านนอกกินบ่ได้โฆษณาให้เขาเด้อค่ะ ของเขาแซ่บก็กินของเขาเนาะใหม่ คุณไม้ภิรมย์พร ผู้ลางคนก็ว่ามันหวานแต่แม่ครัวบ้านนอกชอบรสนี้ค่ะ ชอบปลาแดกมาก กินมาหลายยี่ห้อแล้วก็บ่คือของเรา บ่แม่นโฆษณาให้เขาดอก กินของเขาก็ แต่อาจสิแพงจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ของใหม่ ใส่น้ำปลาจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง อยู่กรุงเทพก็เฮ็ดกินได้นะคะพี่น้อง แต่ว่ามันก็สิบ่คืออยู่บ้านนอกคอกนาเราเนาะ ถ้าอยู่บ้านนาเราโอ้ย กินอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาแซ่บ หอมห่วยๆพี่น้อง แม่ครัวบ้านนอกไปเอาถ้วยมาใส่ค่ะ เรียบร้อยค่ะพี่น้อง แจ่วเป็นตาแซ่บบ่ กินกับต้มกบ ข้าวมีแล้วค่ะ ข้าวเหนียวเสิร์ฟมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่สิกินกับต้มกบเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ พี่น้องขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตาม เข้ามาเบิ่งเนาะค่ะ เข้ามาให้กำลังแรงใจแม่ครัวบ้านนอกเนาะค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันสู่ผู้สู่คนนะคะ มีเงินมีทองใช้ ร่ำๆ รวยๆ เนาะค่ะเนาะ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อค่ะ ขอขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ครัวบ้านนอกนำแหน่เด้อค่ะ โอ้ย ไปแล้วค่ะ คลิปหน้า <coughs> ไปแล้วค่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ โอ้ย